มาขัดหม้อดำกันอีกนะคะ หม้อดำเยอะมากนะคะ ขจัดคราบด้วยฟองน้ำมิสซิสว้าวตัวนี้เลยค่ะ ก้อนสีขาวๆนะคะด้านนี้นะคะ มันจะวาวมากๆนะคะแล้วไม่เป็นรอยฝอยด้วยนะคะ มาดูกันเลยจ้า ฟองน้ำนะคะ เหลือเท่านี้แล้วค่ะ น้องจะเปลี่ยนก้อนแล้วนะคะ น้องจะใช้ทั้งก้อนแล้วค่ะ ก้อนใหญ่นะคะ น้องใช้ฟองน้ำค่ะ นี่นะคะ ว้าว ดูสิ เห็นไหม ตรงนี้มีนิดหน่อย ขัดได้ นี่ เห็นไหมคะ ออกแล้ว อยากให้ขาววิ่งเลยอะขาววิ่ง ถ้ามันดำเยอะๆก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ สะอาดแล้วค่ะ ด้วยฟองน้ำมิสซิสว้าวก้อนนี้เลยนะคะ